เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนจะแลกกัน เราขอแสดงความยินดีกับเพื่อนเราก่อน คือท่านเฉวียนโพธิอุ่นได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษา ตรวจราชการของสำนักนายกคำสั่งออกแล้วเมื่อวานนี้ครับครับคำสั่งออกแล้วนะครับขอแสดงความยินดีนะครับก่อนจะมอบกันมอบไปเรื่อยนะครับขอแสดงความยินดีกับเพื่อนเราด้วย นะครับ ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการประจำสำนักนายก รัฐมนตรี คนในคน ไปเรื่อย
Thank you แลกกัน
ไปโน่นต่อไปโน่น ตามเข็มอ่ะตามเข็ม
เป็นหลักเป็นแก่นให้รุ่นเด้อ
รายการ
เป็นหลักเป็นแก่นให้รุ่น มัน คนอื่นบางทีวิสัยทัศน์มันก็แปลกแปลก
โอ้เพิ่นเป็นใหญ่เป็นโตก็ฝากเนี่ยฝากตัวได้เด้อท่านเด้อ มาฝากเนี่ยฝากตัวเจ้านายเด้อ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจง่ายแล้ว เข้าใจง่ายผู้สอบเข้าใจง่ายกัน
ไปเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณ
กันก็รักกันนะคะ
ขอบคุณครับ
กอดกันก็ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ได้นะคะ
ผู้เฒ่าห้องก็เข้าใจง่ายอยู่ก็เข้าใจยากปานไหน ไง เล่ากัน
กอดกันรักกันก็ได้
เอาหมอเอาไป
เป็นเพื่อนกันก็รักกันได้นะคะกอดกันได้นะคะ
นั่น อ๋อใส่เงาใส่เงาใส่เงา โอ้ผมเพื่อน ขอบคุณเพื่อนขอบคุณครับ
โอ้มันก็ได้หลายแถวเพื่อน
ลงแค่เพื่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รักกันนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าเพลงไปเรื่อยๆค่ะเพลงยังไม่เริ่มเลยนะคะ เพลงยังไม่เริ่มหมุนไปเรื่อยๆค่ะ รักกันนะคะ กอดกันก็ได้นะคะใครรักกันมากๆกอดกันเลยค่ะ เพื่อนกันไม่เป็นไรนะคะวันนี้ขออนุญาตค่ะ มอบไปเรื่อยๆกับเพลงยังไม่มาค่ะมอบไปเรื่อยๆนะคะมอบไปเรื่อยๆดอกไม้ให้คุณค่ะ มอบไปเรื่อยๆนะคะ ดอกไม้ให้คุณ
ความแก่ได้มาฟรีๆนะ ความดีหาเอาเอง
มาแล้วค่ะมาแล้วแก้หนีคนมาแล้ว เอามอบไปเรื่อยๆนะคะ มอบไปเรื่อยๆนะคะ ผู้ใดก็ว่าผู้เฒ่าผู้นั้นก็ว่าสุภาพ ได้ดอกไม้เหี่ยวแสดงว่าเฒ่าแล้ว สุภาพ เอาไปเรื่อยๆ มอบไปเรื่อยๆนะคะ อยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกลจนสุดขอบฟ้า ขอ ความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัย เป็นกำลังใจ